ของชาติจังหวัดสุพรรณบุรีรวมทั้งคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยครับ
พี่กล้องกล้องพี่นี่กล้องพี่กล้องพี่ สบายใจแล้ว เลย กันมาดูแข่ง
ครับผม
อันนี้มากันปุยนุ้ย ฉันจะขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วนะเนี่ย
เราจะหนึ่งโมงครับของเราทั้งคู่
ขออนุญาตค่ะ
ตีสามนะฮะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน คุณจะมีฝั่งโน้นเดี๋ยวก่อน
ขวามือ
ได้
ใครหิวใครอยากจะของอร่อยนะครับก็ระหว่างช็อป
ถ่ายให้หนูด้วย นี่ถ่ายให้หนูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอ
เย้
เอาแม่
ไหนหน้าฉันมาแก
แต่งเพลงให้ผมร้องบ้างนะเป็นน้องผมป่ะ
มาสนุกไปด้วยกันนะครับมีส่วนร่วมไปด้วยกันกับการที่เราจะร่วมนึกถึง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับทางนี้ทางนี้หน่อยครับทางนี้หน่อยครับ
นะครับ ในวันที่สามมิถุนายนนี้ครับในการทำให้เราตระหนักถึงเรื่องของการออกกำลังกาย
ทางนี้หน่อยครับ กันกันแป๊บนึง
ทางนี้ด้วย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 การค้าทางนี้ด้วยค่ะการค้าทางนี้ด้วยหันหน้าไปทางม้าหน่อยหันหน้าทางม้าหน่อยน้านิดนึง
โอเค อ๋อแม่ขอแป๊บเดียว
อ๋อแม่ขอแป๊บเดียว
ครับ
การอ่ะนะพี่กรณ์เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆกันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เห็นไหมเห็นไหม
น้อง
ได้ป่ะ
เหรอ
ห้าขวบอาจารย์ผม
ห้าขวบ ถ่ายรูปหน่อยรูปหน่อย
ได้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 
ชมครับ
แม่แล้วถ่ายรูป
จังหวัดราชบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีว่า ตั้งอยู่ตรงนี้มากมายอยู่ต้นน้ำลำธารแม่น้ำ
ขอถ่ายให้หน่อย
สากลเพลง
สอนพี่มันไม่สอนมันเองเข้าแต่ว่าเข้าบ้านก่อนค่ะ
เพลงเพราะเพลง ลูกทุ่งเพลงพื้นเมืองเพลง
การด้วยกัน แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงนะคะ
สุพรรณบุรี
พี่การเอาทางนี้เอาทางนี้เอาทางนี้หนึ่งสอง
ในแต่ละปีในแต่ละช่วงเวลา
หนึ่งสอง โอเค
ก็จะมีศิลปินเกิดขึ้นในทุกช่วงเวลาและโอกาส
ได้ได้ ขอยายถ่ายหน่อยขอยายถ่าย
วันนี้ก็เป็นศิลปินนะครับ
ขอยายกับลุงถ่าย
มารู้จักกับศิลปินครับน้องพลอยเป็นหนึ่งในผู้ที่ตั้งใจครั้งในรายการเดี๋ยว
จากชลบุรีครับผมครับผมชลบุรี วิ่งก็ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นของความที่หน่วย
สุดยอดแข็งแรงมาก
เป็นเขาโชว์ขุนช้างนะครับในเพลงสองใจ แล้วก็ทำให้ยอดวิวยูทูบนะตอนนั้นทะลุไป
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
หลักประมาณสี่สิบกว่าล้านวิว
เซลฟี่ได้ไหม
ถูกต้องครับ แล้วก็ได้เป็นศิลปินของปีเป็นที่เรียบร้อย
พอได้ครับครับ
และทุกวันนี้ครับก็กลายเป็นเบื้องหลังของ ยูทูบเบอร์สุพรรณบุรี ที่แรงบันดาลใจดวงใจนะฮะที่หลายๆคนรู้จักเนี่ยซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้พบกับเขานะครับเพราะนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนจังหวัดสุพรรณบุรีและประเทศไทยด้วยเพราะว่าจริงๆแล้ว
ใช่ ได้ได้
สิบปีผ่านไปสิบปีแล้ว
ประเทศไทยของเรานะครับความต้องการศิลปินแบบนี้คนที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าอยู่ทั้งเบื้องหลังก็สามารถ
ไปแล้ว
วันนี้ไม่ได้ร้องสอนรักให้ฟังเลย ได้ครับพี่
ขอขอรูปได้ปะ
ครับ
ขวานะลูก
โอเคครับ
แม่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 เรียกแม่เรียกแม่เรียก
โอเคครับ
ไปไปเดินมาเดี๋ยวเราถ่ายได้
ได้ครับถ่ายเลยครับ
หนึ่งสองสามโอเค
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโอเค
ครับ
ในเรื่องของความร่วมมือการรักษาความสะอาดครับวันนี้
ครับ
นำไปสู่บริเวณที่จัดเตรียมเอาไว้ให้
ครับ
และในส่วนของทุกคนนะครับวันนี้เรามาร่วมมือกันนะครับในเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีเป็นสิ่งหนึ่งนะครับความเท่าเทียม
เอ้ย
ฝากฝาก
นะครับแน่นอนชัยชนะต่างๆที่เกิดขึ้นในการแข่งขันย่อมมีผู้แพ้
ไปแถวไปแถวไปแถว
และมีผู้ชนะแต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยนะครับแต่การที่พวกเราร่วมมือกันเป็นหนึ่งใจเดียวกันนั่นคือเรื่องสำคัญมากๆในการส่งสิ่งใจ
ค่ะ
ครับ
ขอถ่าย ขอ
คุณการคะคุณการคะขอรูปหน่อยค่ะ โอเคนะคะคุณการขอขอถ่ายหน่อยค่ะ
ครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ครับ
การขอรูปค่ะเมื่อกี้ไฟสะท้อน
ครับ
ขอรูปนึงค่ะ เมื่อกี้ไฟสะท้อน
วิ่งน้อยร้อยภาพนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมวิ่งน้อยไม่เป็นไร
โอเค
แต่ถ้าวิ่งไม่วิ่งมาราธอนไม่เป็นไรเอาไว้ให้สุด
ถ่ายรูปด้วยนะคะเดินจะดีค่ะ
ครับ
ไก่แดงไม่มีนะคะวันนี้ลาไม่มา พี่บิงป้าด้วย
ขอบคุณครับ
จ้า อ๋อเหรอ หนูก็ตามตูด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าจับมือ
ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เรารอส่งท่านอยู่ที่บริเวณ
มี
ตรงนี้
โอ้ยไม่ได้
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิ่งกันและเราก็มาเจอกัน
นี่ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมต้องกลับไปส่งพ่อแม่นะ
จ้า
ส่งพ่อแม่ ได้
หลานหลานจะถ่าย
ได้ครับ
หลังเต้นนะ
หลังเต้นเราเฮ้ยสุดยอดเลย
อ่าเออหลานเต้นนะให้พี่ตายถ่ายให้พี่ตายถ่ายให้พี่ตายมาเร็วค่ะให้พี่ตายถ่าย
โก้เหรอครับวันนี้
แป๊บนึงแม่ไม่เอาแล้วแม่ปล่อยแล้ว นี่ไงนี่ไงกล้องนี้กล้องอาตายลูก อย่าเพิ่งหนูไม่เห็นเอามุกก้อนเอาทีละคนอุ้ยขอบคุณค่ะพี่มุก
โอเคครับผม
อ่ะไปเอาเอาหนักเลยใช่ไหมขอบคุณค่ะอ่ะทัดมือทัดมือ
ขอบคุณครับ มา
เอาไปเร็วทีละคน
สองสาว
เด็กๆถูกแก๊ง
มา
อ่ะนู่นนู่นนู่น ขอบคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวจ้างไงคะลูก
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณเช่นกันค่ะบ๊ายบาย อาจับมือค่ะมือ ขอจับมือดิ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ทุกอย่างทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างให้เธอแล้ว
รักเสมอแหละรู้แหละ รักรักในใจดีรักในใจเสมอ
อ่ะเดี๋ยวกัน
เสียงหายไปแล้ว
ขอจับมือค่ะ
ครับบ๊ายบาย
bye bye ค่ะ
ไม่แวะจริงเหรอ
ไม่ได้แวะนะทุกคน เดี๋ยวกลับบ้านไปส่งพ่อแม่ เจอกันสิบห้า
พรุ่งนี้เราไปงานมันนี่นะ เอาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่ะที่สิบสี่แม่ใหม่ให้ไปพรุ่งนี้ อ๋อ พรุ่งนี้ไปกับคุณหมอ
พี่เกี่ยวขอถ่ายรูป
อยากไปด้วยพี่พาไปอะแต่มัน พรุ่งนี้เราไปงานมันนี่นะฝากอะไรไหมละครเวที
อะไร ทำไม คืออะไร ไม่เข้าใจ
การโชคดีนะครับ
ฮะ โอ้โห แจกอะไรมีอยู่แค่นั้น
ไม่
บาย ขอบคุณมาร์ค ขอบคุณมาร์ค
ขอบคุณมา
มากนะ
ทำไมเสียงกันนะ ขอบคุณมาก
ขอหนึ่งนาที
โอ้ยอยากแวะจังเลยอ่ะแต่ว่าไม่ได้แวะ
โอ้ยเศร้าอ่ะ
ขอหนึ่งส่งบ้านก็ได้อย่างนั้นอ่ะขอหนึ่งนาที
คิดถึงมากเลย
ไปส่งบ้านได้ไหม
คิดถึงมากเลย
ตามไปส่งอะไรนะ
คิดถึงมากเลย
ของฝาก เออของฝาก
เฮ้ยเธอเธอไปเซี่ยงไฮ้กันยัง
ของฝาก ไปแล้ว
ไม่เคย
เฮ้ยฉันอยากไปเว้ย
ไปแล้ว
จัดดิจัด
จัดทริป
ฉันอยากไปอีกฉันอยากไปอีกมากเพราะ
ดิ
จัดทริปไหมอ่ะพี่กัน
ว่า ฉันพาพ่อแม่ไปฉันไปไม่ค่อยได้เดินเลยเว้ย ทำไมฉันเดินช้ามากเว้ย
ไปไหนมา ลองไปกับหนูได้เดิน
ไม่ฉันเดินไม่ฉัน
ไปกันหนูไหม
ไปกับหนูลงได้เดิน
เดินไม่เห็นเลยฉันแบบฉันอยากไปด้วยไม่ได้ฉันก็ไปไม่ได้เว้ย
แล้วมีของฝากไหม
นี่ยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ เสียใจมากแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะ
ไปใหม่ไหม
เออ
ไปกับเพื่อน
จัดเออไป
มีมี
ไม่แต่ว่าแนะนำให้ไปมันดี
จริงปะเนี่ย
เออ
จริงๆไม่จัดไม่จัดแต่ว่าให้ให้ไป
มีของฝากไหม
ดียังไงเล่าให้ฟังหน่อย
มันมันแบบมัน cost มันถูกกว่าใช่ป่ะ
แพงไหมอ่ะ
ก็เลยแบบเออแบบมันแต่มันก็แบบ
เออ
like กับ like กับโตเกียว like กับแบบเออ
อะไรกันโตเกียวเยอะ อันนี้ขายฝันปะ
กันกันไปจริง ๆกี่วันน่ะ
อันนี้พูดเรื่องจริงปะเนี่ย
กันกัน
คุณใช้แอร์ Alipay อะ
เหรอ
Alipay แล้วก็สแกนที่
กัน
ดีมาก
กันกันไปจริง
เธอฉัน
ๆ กี่วัน
ฉันไปแบบฉันไปแบบฉันแบบปล่อยจอย
อันนี้จริงจังมากเนี่ย
จริงจังนะพี่กัน
พี่กัน
เพราะว่าพ่อฉันอยากไปฉันก็แบบว่าเออเขาดูซีรีส์เยอะเยอะไงเขาก็พาเขา
กะ
กี่คนกี่คนไปกี่คน
ไป
กันกันไปจริง ๆ กี่วันนะคะ
ไปกี่วัน
เขาคิดค่าไกด์เท่าไหร่
ไม่ไปฉันไม่ไปกับเธอเธอไปเอง
กันไปจริง ๆ กี่วันน่ะ
อ้าว
ฮะ
ไปได้เออ
ค่าไกด์แพงไหม ค่าไกด์แพงไหม
ค่าไกด์แพงไหมถูกมาก
เท่าไหร่
เพราะว่าถูกกว่าประมาณสามหมื่นถ้าเกิดว่าจ้างทัวร์ไปอ่ะแล้วฉันไปเจอแบบพอดีพี่กบเขาแนะนำไงก็เลยแบบเออมันไม่ใช่อารมณ์แบบว่าจะเป็นไกด์แบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละวันบนรถอะไรเงี้ยคือเขาก็ feel chill chill อ่ะแค่พาเรากินข้าวเรามี schedule ที่เรา
เขาจัดทัวร์ให้ใช่ปะ
เราวางแผนไว้คร่าวๆว่าเราอยากไปอะไร
แล้วไปไปจริง ๆมันกี่วันน่ะ ตรงนั้นน่ะ ไกลจริง ๆ กี่วันน่ะสี่วันป่ะสี่วัน
กี่วัน ไปไปไปดีมาก
สนุก
สนุกของกินดีมาก
จัดเลย
เออพี่กันไปอ่ะ
เออ
อยากฟังอีกอ่ะเล่าเออถ้าพี่กันไปก็ไป
ไป
ไปพร้อมพี่กันอีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีของฝากเหรอ
ไม่มีครับ
อยากฟัง
หมดเรื่องคอนเทนต์เลย
อ่ะ ไม่ไป
แค่อยากไปเจอจริงๆมาแล้วอยากมาบอกเลยว่า
ว่าแต่อยากให้เต้น
มันดีมันดี
มีแหวน
ไปทุกคนเจอกัน
เออบายบายบายนะ
เจอกันพี่
การมีซ้อมป่ะ
ซ้อมปะ
พรุ่งนี้ซ้อมเลยไม่ซ้อมไม่ซ้อมไม่ซ้อม
ไปได้ไหมอ้าวซ้อมซ้อม
ไม่ซ้อม เก่งแล้ว
เก่งอีกแล้ว
ซ้อมหน่อยได้ไหม อยากให้ซ้อมอ่ะ
ดีใจที่ได้เจอ
บายบาย
จ้าคิดถึงจ้า
โอ๊ย
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะเปิด